สวัสดีครับผู้ชม วันนี้เมนูซุปมะเขือนะครับ หรือเรียก ในหลายแบบนะครับ น้ำพริกมะเขือก็เรียกนะครับผู้ชม กินกับผักนะครับ หลายๆชนิดเลยนะครับผม นะฮะ ทำง่ายนะครับ อร่อยด้วยแล้วก็ มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะครับ มะเขือนะครับ ซุปมะเขือ เริ่มแรกนะครับเราก็ต้มมะเขือก่อนเลยนะผู้ชมนะ ผ่ามะเขือนะผ่าครึ่งนะครับต้มนะครับ การผ่าครึ่งทำให้มะเขือนั้นสุกเร็วนะครับ แล้วก็ต้ม 5-10 นาทีครับผู้ชม ประมาณ 5-10 นาทีนะครับ เราไปย่างนะครับ ต้มเสร็จแล้วเราก็ไปย่างพริกกันต่อเลยเนาะ ย่างพริกกระเทียมหอมแดงครับผู้ชม ย่างเตาถ่านเลยครับผู้ชมไหนๆก็เราก็ จุดไฟแล้วนะ การย่างเตาถ่านทำให้หอมด้วยนะครับผู้ชม ปลาทูครับผมจะใส่ปลาทูด้วยนะครับวันนี้ ย่างปลาทูให้พอเหลืองนะครับผู้ชม แล้วแกะเนื้อนะครับแกะเอาแต่เนื้อนะครับ เดี๋ยวเราไปตำซุปกันเลยครับผู้ชม เริ่มต้นโดยการนะครับใส่นะครับ พริกหอมกระเทียมนะครับลงไปเลยครับ ตำเลยครับผู้ชม ตำเลยนะครับ วันนี้ผมจะตำแบบหยาบๆนะครับไม่ให้ละเอียดมากนะผู้ชมนะ หรือ ผู้ชมจะทำตำให้ละเอียดก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะผู้ชมนะ ครับใส่ปลาทูลงไปครับผู้ชม ที่แกะแล้วนะ นำก้างออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ตำนะครับ ผมจะตำพอ แหลกๆนะครับ ผมต้องการให้ปลาทูออกมาเป็นชิ้นๆนะไม่ตำละเอียดมากนะผู้ชมนะ ครับ แบบนี้เลยครับผู้ชม ใส่นางเอกของเราลงไปเลยนะครับมะเขือเปราะครับผู้ชมมะเขือเปราะต้มครับ เราก็ใช้นะครับ การบดนะครับ ไม่ตำนะครับค่อยๆบดนะครับ ปรุงรสด้วย น้ำปลาร้านะครับหอมๆเลย ตามด้วยเกลือป่น ตามด้วยชูรสนะครับ ปรุงรส ตัดรสด้วยมะนาวนิดหน่อยนะครับผู้ชม คนนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันครับผู้ชม คลุกเคล้าให้เข้ากันครับเนี่ยครับหอมกลิ่นเลยครับ น่ากินครับ ตบท้ายด้วยนะครับต้นหอมผักชีครับผู้ชม ใส่ลงไปครับเพิ่มความหอมนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนิดหน่อยนะครับผู้ชม แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับทำง่ายไหมครับผู้ชม ทำง่ายอร่อยมีประโยชน์นะฮะ กินกับผักหลายๆชนิดครับนะฮะ กินกับผักหลายชนิดเลยนะครับ เช่น ยอดกระถินนะครับ นะฮะแตงกวานะครับถั่วฝักยาวนะครับ สายบัวนะครับ แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะท่านผู้ชมนะ ลองทำดูครับผู้ชมทำง่ายครับ ผมไม่เคยทำก็ทำได้ครับโรยด้วยผักชีนิดหน่อยครับโรยหน้า ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ